ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้พูดไม่ค่อยสะดวกเลยครับผม เพราะว่าเป็นร้อนในนะครับผมไม่เป็นไรนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรงนอกหมอกอีกแล้วนะครับหลังจากห่างหายจากการนอกหมอกมานานนะครับ
เป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
ผม
I love feeling the wind in my hair.
วันนี้เราก็จะมาเล่นนอกหมอกนะครับ skill แรกที่เราจะเอาไปนะครับคือมีที่ว่าเราเอานี้ดีกว่านะเอาแม็กซิมเอาตัวละครแม็กซิมดีกว่านะ แล้วก็เอาอล็อกไปนะครับเคลลี่เอาออกเลยนะครับเคลลี่เอานอกหมอกมาแทนนะครับแล้วก็ อันนี้เอาพันยานะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะ แล้วก็ แต่งตัวไม่ชอบไอ้โลนเลยวะโอเคนะครับแล้วก็ skill สัตว์เลี้ยงครับเป็นนกครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันเนี่ยยังจะสามารถไต่ได้ไหมนอกหมอกนะครับ patch นี้นะครับผมที่มันเอาแลกเหรียญออกไปแล้วครับนี่สำหรับ rank นะครับ 5,155 นะครับที่ก็เพิ่งไปเล่นเมื่อวานครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับกดไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยพูดยากลำบากมากเลยครับแต่เพื่อนน้องๆครับพี่ก็จะมาทำคลิปให้นะครับแบบ เจ็บปากว่ะ เป็นร้อนในนะครับใครเคยเป็นก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> เราก็จะดูไปก่อนโอ้ยเชี่ย airboard ใหญ่ชิบหายเลย โอ้โหมีแต่คน airboard ใหญ่ๆเลย มันไม่มีนกกันนะ โอ้โห airboard ใหม่เต็มเลยทุกคน ดูดิมีแต่ใหญ่ๆเลยดูง่ายแล้วครู ใครเอา airboard ใหญ่ๆมานะครับมันจะดูง่ายนะครับว่าลงเมืองไหนนะครับ <laughs> เกาะแก้วนี่แหละ7คนนะครับน่าจะไหวอยู่นะครับไหวอยู่แปลว่าไม่ไหวเฮ้ยต้องไหวสิครับคือเราไม่ต้องรีบไปบวกกับใครเลยนะ แต่เช่นนี้มันจะบวกกับผมนะครับ ได้สเปซมาครับ ยังไม่ได้บอกก่อนเลยนะครับทุกคนพี่ยังไม่ได้วอร์มยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผม พี่ก็มาแบบอัดคลิปเลยนะ เปิดคอมมาปุ๊บพี่ก็มาอัดคลิปให้น้องๆเลย <laughs> โอเคเราได้1คิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บอกเลยก็สร้างไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีกระเป๋าเลยนะตอนนี้ เราไปได้กระเป๋าหนึ่งใครเข้ามาครับ ตอนนี้คือเราเห็นยาเราต้องเก็บยาไว้ก่อนเลยนะ กระสุนเราใช้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ยาเยอะเดี๋ยวผมจะเก็บเหรียญไปเหรียญก็ยังมีประโยชน์อยู่ครับเอาไว้แลกกระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับ โอเคตอนนี้ลงเมืองนี้ เราเดาคร่าวๆว่ามี7คนเราเก็บไป2นะครับผม โอเคไอ้เชี่ยนั่นเก็บศพ ตายโอเคครับเราเก็บไป3แล้วนะครับตอนนี้ก็คือว่าถ้า7หักออก3แล้วเนี่ยก็ต้องเหลือ4ใช่ไหมครับ โอเคครับเมืองนี้แสดงว่ามันเหลือ4คนนะเราก็จะฟาร์มแบบ ระวังระวังไว้นะครับผม ตอนนี้เราได้3 kill ตอนต้นเกมคือเราแบบชิลแล้วครับผม คือแบบเราชิลแล้วแบบว่าใครจะทำอะไรก็เชิญนะครับผม ใครทำอะไรแบบไปหายิงกันก็เชิญเลยนะครับผมเพราะว่าเราได้3 kill มาแล้วเราก็แบบ ฟาร์มนอกหมอกชิลๆไปนะครับผม เราไม่ต้องไปแบบไปหา kill เยอะแยะนะครับผมเอาแค่บวกเต็มก็พอแล้วนะคนดู3 kill ก็ประกันการบวกเต็มแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่ก็ระแวงอยู่นะ ระแวงไอ้ใครจะมาฟาร์มแถวนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราไม่มีโดหรือว่าลิงที่ skill ป้องกันดีๆนะครับคือเรามีแค่อาล็อกนะครับผม อย่างว่าถ้าเรามี ice wall แล้วก็อุ่นใจไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมอยากฟาร์มลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวเราจะดูคนก่อนแล้วค่อยลงไปนะครับไม่ใช่แบบลงไป แบบอยากจะลงก็ลงเลยไม่ใช่นะเราต้องดูดีๆก่อนนะครับว่า มันยังมีคนหลงเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้พี่ว่าน่าจะแบบไม่ค่อยมีคนแล้วนะ ว่าเราก็เก็บไปทั้ง3ตัวแล้วนะเป็นตอนที่เขายังไม่เอาอันนี้ออกนะครับเอาแลกยาออกนะเพราะว่า เหรียญแบบนี้เราน่าจะอุ่นใจนะครับเวลาแลกยานะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาออกได้เราก็สามารถ เล่นได้เหมือนเดิมครับผม เราก็ไม่ต้องอยู่ถึงวงสุดท้ายดิเราก็ขับรถเข้าอะไรแบบเนี้ยนะครับผม เราก็จะทำการหา ของไว้นะครับผม คือสูตรของผมเนี่ยคือจะหายามากองไว้นะครับผม แต่เราจะไปทำการหายามากองไว้ดีกว่านะ แล้วก็ดูคนไปด้วยนะครับก็กลัวๆอยู่เนี่ย ผมอยากไปแลกกระเป๋าก่อนนะตามจริง เดี๋ยวเราจะทำการเอายาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคทิ้งไว้2กล่อง ก็จะทำการหาไล่เก็บยาไปเรื่อยๆนะครับ เจอไอ้วอลก็เก็บไปเลยนะครับ เครื่องช่วยกันชีวิตเรานะฮะ อ๋อแสดงว่า มันยิงกันตายก่อนที่เราจะยิงมันนะครับ โอเคเราทิ้งกระสุนไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะเล่นนอกวงนะ ไม่ต้องสนเรื่องกระสุนเลยครับแต่ไอ้วอลเราต้องสน <laughs> เดี๋ยวเราไปหาแลกกระเป๋า3กันดีกว่านะครับคนดู โอเคครับน้องๆโอ้ตอนนี้พี่ได้ไอ้วอลมา6ลูกนะครับพี่ไม่จำเป็นต้องแลกไอ้วอลเลยนะพี่ไม่ต้องเปลืองเหรียญเลยนะ ตอนนี้คนก็เหลือ18คนแล้วนะเราก็ค่อนข้างชิลเราจำยาไว้นะครับว่าตรงนี้มันมี1กล่องนะเดี๋ยวเรา แลกกระเป๋าเสร็จเราก็จะไปเอายานะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะเก็บยาไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ว่าเกาะแก้วเนี่ยยาไม่พอเราก็จะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มไปยังเคปทาวน์เลยอ๋อโซนนี้มีคนฟาร์มนะ โอเคเรารู้นะครับว่าโซนนี้มีคนฟาร์มมันก็ไม่น่าจะมียาให้เราเก็บหรอกครับโซนนู้นถึงมีก็มีน้อยครับเราก็ กลับไปยังพื้นที่ของเราดีกว่านะครับ มันน่าจะไปโซนเคปทาวน์นะครับผม เราก็รู้แล้วเคปทาวน์มีคน นะครับมีคนมันน่าจะฟาร์มไป แล้วก็ไปฟาร์มโรงไฟฟ้าแทนนะครับกรณีที่เราไม่มียานะ เราดูปุ๊บกระสุนปืนหายแสดงว่ายามันก็ต้องไม่มีนะครับ ถึงมีก็มีน้อยมันไม่คุ้มหรอกครับที่จะไปฟาร์ม แล้วก็ ฟาร์มโซนนี้ไปเรื่อยๆครับ เหมือนผมเห็นยาตรงไหนนะเนี่ยที่จำไว้นี่ไงครับเห็นละ แต่เราจะแลกโดนอีกรอบนึงนะครับผมเพราะมันแลกยาไม่ได้เราก็ต้องแบบแลกของที่มีประโยชน์กว่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ วงแรกพี่แนะนำให้หาเห็ดกินดีกว่านะครับผม เราจะไปหาเห็ดก่อนนะครับเราก็จำที่ที่เห็ดมันเกิดไว้นะครับนี่ไง พี่เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตาแรกของวันด้วยนะครับพี่ก็ประกันบวกเต็มแล้วนะครับผม ไว้เดี๋ยวกินเห็ดไปก่อนนะครับผม เฮ้ยปรากฏว่านอกหมอกมีคนนะครับผม ตรงบ้านฟ้าเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะ ก็จะนั่งเนียนไปก่อนนะคนดูไม่ใช่มันเก็บยาเราไปหรอ ไม่ได้นะแบบเนี้ยที่เรากองไว้อะ ที่นึกว่าไม่มีคนละ นะครับเดี๋ยวค่อยพันนะฮะ โอเคหัวแตกไปครับผม ฟาร์มไปด้วยสังเกตดีๆนะครับผม เนี่ยนอกหมอกคนเล่นเยอะนะครับ คลิปนี้ออกไปก็ไม่รู้จะทุกคนจะปั่นป่วนหรือเปล่านะครับนอกวงเนี่ย นอกวงสั่นสะเทือนนะฮะ พี่บอกเลยนะครับ ไอ้เหี้ยนอกวงยังมีอ่ะตอนเนี้ยถ้าเรากลัวคนเราก็นั่งในบ้านก็ได้นะครับแต่พี่มั่นใจนะว่า
เอาไว้อย่าง
ไม่น่าจะมีแล้วนะพี่ก็เลยแบบไปหาเห็ดดีกว่านะครับมันจะช่วยประหยัดยาเรานะ นู่นเห็ดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ที่พันก็สำคัญนะครับผม เนี่ยถ้าเราเดินฟาร์มเนี่ย เราไม่ต้องหยุดปั๊มเลือดเลยไม่เสียเวลานะครับ โอเคเราก็กินเห็ดไปนะครับเอลหนึ่งก็มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าตัว K นะน่าจะอยู่ได้นานกว่าอาล็อกนะครับแต่พี่ไม่มี K นะครับ เกมขอตัว K หน่อยครับ เดี๋ยวเราก็ หาเห็ดเสร็จแล้วปุ๊บ มันน่าจะไม่มีแล้วแหละเราก็มานั่งในบ้านครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแบบ เห็นไหมเมื่อกี้แบบว่ามันมีคนอยู่นอกหมอกด้วยนะครับสังเกตดีๆนะ ก็มานั่งอยู่ในบ้านเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไรครับรอเวลาอย่างเดียวนะ รอเวลาอย่างเดียว รอเก็บเลือดนะครับ วงตอนนี้วงก็กำลังจะบีบแล้วนะครับ ให้มันบีบเสร็จปุ๊บบีบดิ ปึ้ง มาพชิโนะจริงด้วยนะครับผม ตอนนี้มันก็เริ่มจะแรงแล้วนะก็พันก่อนนะครับ พันก่อน <laughs> แม่บอกให้เธอพันก่อน โอเคเราทิ้งกระสุนไป เราก็จะเข้า <laughs> แล้วก็จะขึ้นรถ ตอนนี้ยาก็17กล่องนะครับเราค่อนข้างอยู่ได้นานเลยนะไม่ต้องรีบก็ได้นะผมว่า แต่เราค่อยเข้าก็ได้นะ ผมนั่งกับที่ไม่ได้ว่ะพอดีติดการเดินเล่นแล้วครับ โซนกระท่อมเรายังไม่ได้ไปเลยนะ ถ้าอันนี้ผมว่ายาเราน่าจะพอแล้วนะประมาณ10กว่ากล่องเนี่ย คือยังไงมันก็พออยู่แล้วครับ แต่พี่จะเก็บที่พันไว้นะครับพอถึงจุดหมายนะครับพี่จะลงก่อนถึงเข้าวงนะครับ แล้วเราก็เดินพันที่อันนี้ไปครับ ที่พันไปนะ พันแล้ววิ่งไป ถ้าเราใช้หมดก่อนนะครับเราก็ต้องหยุดพันยาอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเข้าวงมันจะช้านะครับ ตอนนี้ตัวตึงก็ยังไม่ตายนะครับแคนวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าเขาตั้งให้เฉยนะ นี่นอกหมอกก็ยังใช้ได้นะครับผม ไม่มีเหรียญแล้วก็หาวิธีหายาแบบนี้เอานะครับผมแต่ถ้าเป็นทีมที่ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันแบบว่าเหมือนมันแบบหายายากนะเป็นทีมอะ เพราะว่า เมืองนึงเนี่ยมันก็ลง4คนแล้วมันก็หายากไงครับ ถ้าหามารวมกันกองไว้คนเดียวเนี่ยมันก็จะเสียเวลาทำให้ทีมแบบเสียแบบ พื้นที่ไปยังพื้นที่ปลอดภัยก่อนครับ โอ้ อันนี้เราก็จะขึ้นรถรอเลยนะ เตรียมไปครับผม ผมไม่ได้เอา skill รถมาด้วยนะครับ วงนี้ก็จะแรงแล้วยา12กล่องเราก็น่าจะสั่นสะเทือนนะครับผม ย้ำนะครับคนดูถ้าเล่นนอกหมอกอย่าให้เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับผมย้ำว่าอย่าให้เลือดเหลือครึ่งหลอดนะมันจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวให้พี่เลือดเหลือประมาณ7กล่องนะครับพี่ก็จะขับเข้าไปเลยนะ ถ้ารถติดนี่หรอ โอเคครับ ตอนนี้วงก็เริ่มบีบแรงแล้วนะ พี่ว่ากลัวมีคนดักป้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปเลยนะ ดีไหม ไม่ดีนะครับ <laughs> เชื่อมกลัวมีคนดักว่ะ ตรงป้อมเนี่ย มันจะมีคนดักป่าวะ ลืมไปแล้วแลกโดรนมานะครับผม เราก็ปล่อยโดรนไปเลยนะ เราปล่อยโดรนเช็คก่อนนะครับ เช็คก่อน โอเคไม่น่าจะมีนะครับผม ว่าโดรนเราก็ได้เปิดไปแล้วนะ ว้าว อยู่ฝั่งซ้าย2ตัวนะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะ ป้อมไม่ติดวงใช่ไหม ว้าว อยู่โซนนั้นครับ หน้าตรงห้องน้ำแดงเห็นปะทุกคน ปะ บวกกันแล้ว เอ้า ตัวตึงด้วย แคนวันนะครับ ตอนนี้ airdrop ตรงพี่เนี่ย คือติดวงนะครับผม คือ airdrop ตรงเนี้ยติดวง เราก็จะอยู่ไปก่อนนะ ให้เขาบวกกันเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้3 kill แล้ว เราไม่ต้องรีบนะครับ ให้เขาบวกกัน รอหลอยอย่างเดียวฮะ โอเค เราเหลือโดรนอีกอันนึงนะครับ เราก็จะทำการปล่อยไปเลยนะ เพราะว่าเราตอนนี้เรารู้จุดแล้วแหละ แต่ว่าขอเอาชัวร์ๆก่อนนะ ว่ามันอยู่ใกล้กันยัง ถ้าอยู่ใกล้เราจะเริ่มขยับไปดู นี่ครับ มันอยู่ใกล้กันแล้วนะ ตอนนี้ โอกาสบวกกันสูง เราดักเลยนะ ตรงนี้ ตอนนี้มันก็เริ่มห่างกันแล้วนะ โอเค เยี่ยม ไปโดนทำไม เดี๋ยวถ้าตัวไหนโผล่เราจะตอดเลือดนะครับ ตอดเลือดไปเรื่อยๆเลยนะ มันจะได้แบบฆ่ากันไวๆหน่อยนะครับ เราจะได้ประกันที่2นะครับ โดนเราหมดแล้วเด็กทุกคน อ้าวตาย2เลยครับผม <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เนี่ย ชิลนะครับ นอกหมอกก็ยังเล่นได้นะผมว่านะ มันก็แบบ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากตายต้นเกมนะครับ ถึงเราจะแบบสมมติพี่คิวได้ไม่ถึง2คิวไม่ถึง3คิวนะครับ แต่พี่ก็ยังแบบว่า ถือว่าแบบไม่ลบนะ ถ้าพี่มาเนี่ยมันตายตอนนี้ก็ถือว่าไม่ลบนะ แค่บวกไม่เต็มนะครับ ก็ยังดีกว่า มาต้นเกมแล้วลบนะ แต่ช่วงนี้พี่ก็เดินล่านะครับ เดินล่าอย่างเดียวนะ ช่วงก่อนพี่จะเล่นนอกหมอกประจำนะครับ ตอนที่ยังแบบเล่นไม่ช่ำเล่นไม่เก่งนะครับผม พอเราแบบเริ่มเล่นเก่งแล้วเราก็เดินล่าได้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางผู้เล่นทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะอ่านทุกเมนต์เลยนะ พี่อ่านทุกเมนต์นะจำไว้นะ โอเคครับ เจอกันนะครับคนดู